สวัสดีครับ นักเรียนสโตอิกท่านนะครับ วันนี้จะฟัง 10 ข้อคิดดีจากหนังสือเล่มนี้นะครับ Unf Yourself นะครับ อ่านไปแล้วกันนะ จะได้ไม่ติดเรทติดอะไรนะครับ มีแปลเป็นไทยนะเขาตั้งชื่อว่าเลิกคิดลบนะคนดีนะครับ พร้อมจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้ชีวิตคิดบวกหรือยังนะครับ โดยคุณแกรี่จอห์นบิชอปนะครับ เท่าที่ได้ทำข้อมูลมานะก็ มีหลายประเด็นนะครับที่ มีความคล้ายกับสโตอิกอยู่พอสมควรนะครับ มาดู detail กันเลยเนาะ ข้อ 1 คุณไม่ใช่ความคิดของคุณนะฮะ ความคิดของคุณเป็นเพียงความคิด พวกเขาไม่ได้กำหนดคุณ คุณมีอำนาจที่จะเลือกความคิดที่คุณเชื่อ แล้วก็ สลัดทิ้งความคิดที่ ไม่มีประโยชน์ไปนะครับ เลือกได้นะฮะ มันทำให้ผมนึกถึงสโตอิกนะตรงที่ CBT นะฮะเห็นไหมครับว่า เหตุการณ์เกิดขึ้น คุณตีความด้วยความคิดแล้วก็อารมณ์ตามมาแล้วก็พฤติกรรมตามมานะ ความคิดนั้นมันเป็นเพียงแค่ choice นะครับ เป็นเพียงแค่ choice เป็นแค่การคาดการณ์เป็นเพียงแค่การคาดคะเนที่สมองสร้างขึ้นมาครับ เป็นเพียงข้อมูลนะ ที่สมองมอบให้เรามาครับ ดังนั้นเนี่ยเราเองนะครับที่เป็นคนเลือกนะครับว่าความคิดเนี้ยเอามาใช้ได้ ความคิดเนี้ย สลัดทิ้งไปครับ ไม่มีประโยชน์นะเราเลือกได้นะ อย่าให้ความคิดมากำหนดคุณฮะ คุณต้องกำหนดว่าจะเลือกใช้ความคิดใดนะครับ ถ้าทำได้อย่างนี้นะผมว่าคุณจะมีความสบายใจมากขึ้นนะ ไม่ตกเป็นทาสความคิดแต่ทำยากนะครับทำยากมากผมเองก็พยายามอยากเตือนตัวเองอยู่ตลอดว่าเนี่ยความคิดเนี่ยมันเป็นจังนะมันเป็นขยะออกไปนะแต่มันก็มาเลยเพราะว่ามันมีความรุนแรงนะของมวลมันอยู่ของมวลสารมันอยู่นะดังนั้นก็ต้องพยายามฝึกต่อไปนะ ข้อ 2 ความรู้สึกคุณไม่ใช่ข้อเท็จจริงครับ เพียงเพราะคุณรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างไม่ได้หมายความว่ามันเป็นเรื่องจริงนะ ความรู้สึกของคุณมักขึ้นอยู่กับความคิดและความเชื่อคุณ หากคุณต้องการเปลี่ยนความรู้สึกคุณต้องเปลี่ยนความคิดและความเชื่อคุณอันนี้ก็คล้ายข้อที่ 1 คือ ความรู้สึกกับความคิดนั้นมันมีความ relate กันนะครับ ความรู้สึกคุณนั้น มักขึ้นกับความคิดและความเชื่อคุณครับมันเป็นความรู้สึกมาจากการตีความการให้คุณค่าครับนะฮะ มันก็คล้ายกับสโตอิกเนี่ยฮะตรงนี้ อารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมาจาก ความคิดเห็นกับสิ่งที่คุณ ตีความมันครับให้คุณค่ามัน ว่าเป็นบวกหรือลบครับ แล้วก็เกิดความรู้สึกตามมาครับความคิดเกิดความรู้สึกตามและพฤติกรรมตามมานั้นเนี่ย คุณต้อง มีช่องห่างระหว่างมันนะอย่าได้เอาความรู้สึกมาเป็นของตัวเองครับ ความรู้สึกไม่ใช่ข้อเท็จจริงครับความคิดก็ไม่ใช่ข้อเท็จจริงครับดังนั้นเนี่ย คุณต้อง มี การวางช่องห่าง มีช่องว่างระหว่างมันครับนะฮะ และย้ำเสมอว่า คุณสามารถเปลี่ยนความรู้สึกได้ครับด้วยการนะครับเปลี่ยน ความคิดและความเชื่อคุณนะฮะเนี่ยกลับมาที่ CBT ครับนะ ความคิดและความเชื่อคุณนั้นเปลี่ยนได้นะ เปลี่ยนได้จากอะไรครับจากการหาข้อมูลใหม่มาตีตกครับมาโต้แย้งครับ หรือมาทำให้เรา เห็นว่ามันมีน้ำหนักมากกว่าครับ การอ่านปรัชญาช่วยได้นะครับ การศึกษามุมมองความคิด ของคนที่สำเร็จมากกว่าช่วยได้ครับการศึกษาความจริงครับ ที่มาจากคนที่ มีประสบการณ์สูงจากคนที่เป็นนักปรัชญาช่วยได้ครับพวกนี้จะมา ทำให้น้ำหนักคุณมุมมองคุณความเชื่อคุณเปลี่ยนไปได้ครับเนี่ย หรือไม่คุณต้องเจอเองครับถึงสามารถเปลี่ยน ความเชื่อได้นะครับ ถ้าเปลี่ยนความเชื่อได้ ความรู้สึกจะเปลี่ยนได้เช่นกันนะครับย้ำนะครับว่าคุณสามารถเปลี่ยนความเชื่อได้ ถ้าคุณเปลี่ยนความเชื่อได้นะครับโดยเฉพาะ เปลี่ยนความเชื่อให้มันเป็นกลางครับเปลี่ยนจากลบเป็นกลางหรือบวกเลยนะชีวิตคุณจะมีความสุขมากขึ้นทันทีนะฮะ ต่อมาข้อ3ครับคุณต้องรับผิดชอบต่อความสุขคุณเองครับ ไม่มีใครสามารถทำให้คุณมีความสุขได้ครับต้องรับผิดชอบต่อความสุข และความเป็นอยู่ที่ดีของคุณเองครับอันนี้ก็สโตอิกชัดเจนนะเนี่ยนะครับสโตอิกจะมีความรับผิดชอบนะครับ คุณเนี่ย นะฮะ คุณต้องรับผิดชอบต่อความสุขคุณเองครับ ไม่มีใคร ทำให้คุณมีความสุขได้ครับ ก็ กลับไปที่ CBT อันนี้ คุณสามารถรับผิดชอบความสุขคุณได้ครับด้วยการนะครับไป work ตรงที่ความคิด กับความรู้สึกครับซึ่งมาจากความเชื่อไง ถ้าคุณ work เรื่องของ ความเชื่อได้นะครับการให้คุณค่าของเหตุการณ์เนี่ยนะ ตรงนั้นนะครับชีวิตเปลี่ยนครับ คุณจะ มองโลกในแง่ดีมากขึ้น คิดบวกมากขึ้นนะครับ สิ่งนี้ฮะเป็นสิ่งที่จิตวิญญาณเขาสอนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทางพุทธศาสนานะครับไม่ว่าจะเป็นทางฮินดู หรือทางเซน หรือทางตะวันออกตะวันตกก็ตามครับจิตวิญญาณสอนนี้หมดเลยครับเพียงแต่ว่า เราเองอ่ะ คนที่เป็นผู้นับถือเองเป็นคนสาวกเอง ไม่ได้สนใจเรื่องนี้มากพอเราต้องการขอและได้ครับ เราต้องการใช้ศาสนาเป็นเหมือนสิ่งที่พึ่งพิงทางปาฏิหาริย์ครับ เราใช้ผิดนะเราใช้ผิด เราต้อง ปรับตัวเองว่าฉันสามารถบรรลุเหมือนศาสดาได้ครับ ต้องคิดอย่างนั้นนะฮะ เราถึงจะ มีโอกาสที่จะบรรลุได้ครับ ต้องเปลี่ยนมุมมองนะจากการเป็นสาวกเป็นคนที่มีโอกาสจะบรรลุได้เทียบเท่านะครับ ต้องคิดอย่างนั้นให้ได้นะครับ ดังนั้นครับต่อมาข้อที่4ครับ นี่ก็โซอีกนะครับ คุณไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งได้ คุณสามารถควบคุมความคิดความรู้สึกและการกระทำคุณเองเท่านั้นฮะคุณไม่สามารถควบคุมสิ่งที่คนอื่นคิดรู้สึกหรือทำได้นะครับ ประเด็นนี้ถ้าคุณ ได้ศึกษาพื้นฐานสโตอิกจะเข้าใจนะว่าเนี่ยตรงนี้ครับ มันเป็น สามเหลี่ยมครับนะ มุมที่สำคัญที่สุดของสโตอิกคือ คุณ ต้องรู้จักแยกแยะ สิ่งที่คุณควบคุมได้กับไม่ได้นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับว่านะฮะ คุณไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งได้ แต่คุณสามารถควบคุมความคิดความรู้สึก และการกระทำคุณเองเท่านั้นได้นะครับดังนั้นเนี่ย อะไรก็ตามที่นอกเหนือจากนั้นคุณไม่อาจควบคุมได้เลยครับไม่ว่าจะเป็น คนอื่นคิดรู้สึกหรือทำควบคุมไม่ได้ครับนะดังนั้นเนี่ยโฟกัสให้ถูกจุดนะ ถ้าคุณโฟกัสที่การควบคุมความคิดความรู้สึกการกระทำคุณได้นะ ราบรื่นนะครับ ราบรื่นแล้วก็ มีความสุขมากขึ้นนะครับ ก็อย่างที่เป้าหมายสโตอิกนะครับ คุณจะมี คุณภาพชีวิตที่ดี ราบรื่นและมีความสุขได้นะครับแค่คุณ ควบคุม สิ่งที่คุณควบคุมได้ไม่ว่าจะเป็นความคิดความรู้สึกและการกระทำคุณนะฮะ ข้อ5ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนะคือ คุณต้องรู้จัก ปล่อยวางนะ ทุกคนน่ะ เจอกับอารมณ์ด้านลบเป็นครั้งคราวครับนะฮะ ไม่เป็นไรนะที่คุณจะรู้สึกไม่โอเคกับมันนะ อย่าพยายามระงับอารมณ์ด้านลบของคุณครับ จงปล่อยตัวเองให้รู้สึกถึงมันแล้วก็ปล่อยวางมันไปครับนะ คืออารมณ์ลบนั้นเกิดขึ้นได้เสมอครับ อย่าไปต้านมันครับผมเป็นคนหนึ่งที่ ผมได้ข้อคิดใหม่นะ บ่อยครั้งที่ผมเจอ สิ่งกระตุ้นด้านลบมานะแล้วผมก็เอามาย้ำคิดย้ำทำส่วนหนึ่งมาจากการที่ผมปล่อยวางไม่ได้นะดังนั้นเนี่ย ก็ดีเช่นกันการได้ ทำคอนเทนต์นี้ทำให้ผมได้ไอเดียไปในการโอเคละ ปล่อยวางมันครับปล่อยวางมันไปนะ มันโอเคที่จะมีความรู้สึกนั้น มันโอเคที่จะรู้สึกงั้นนะครับแล้วก็ เลือกที่จะปล่อยวางมันฮะโอ้ดีมากข้อนี้นะครับข้อ6คุณคู่ควรกับความรักและความเคารพนะครับ คุณมีค่าควรแก่ความรักและความเคารพ เช่นเดียวกับคุณฮะไม่จำเป็นต้องทำอะไรเพื่อรับมันครับ อย่าพยายามมากมายครับเพราะว่าคุณมีค่าพอที่จะได้รับมันนะครับ ข้อ7คุณเพียงพอแล้วครับนะฮะ คุณเพียงพอแล้วเช่นเดียวกับที่คุณเป็นนะครับไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบหรือเปลี่ยนแปลงตัวตนของคุณ เพื่อคู่ควรกับความรักความเคารพนะฮะ คือ มันเป็นการพูดถึงคุณค่าตัวเองนะ ควรค่าในการได้รับความเคารพนะฮะอย่าพยายามมันครับ แล้วก็แบบอย่าพยายามสมบูรณ์แบบมากไปก็จงรักตัวเองครับ รักในความที่ไม่สมบูรณ์แบบนั้นครับรักในความยูนิคแล้วก็ รักในสิ่งที่เราควรค่าแก่มันนะฮะ ข้อ 8 คุณสามารถทำทุกอย่างที่คุณตั้งใจจะทำได้ คุณสามารถบรรลุสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ได้ อย่าให้ใครบอกคุณเป็นอย่างอื่นครับนะฮะคือเป็นความศรัทธาตัวเองนะว่า ถ้าคุณตั้งใจทำอะไรให้ได้นั้นทำได้แน่นอนครับ อย่าให้ใครมาบอกว่าคุณทำไม่ได้นะ จงศรัทธาตัวเองครับว่าที่ผ่านมานะข้อ 5 นี่เป็นการที่จะ ไม่ทุบตีตัวเองนะเป็นการให้อภัยตัวเองว่าเอ้ยเราโอเคนะที่จะไม่ โอเคนะที่จะรู้สึกว่าอารมณ์มีลบออกมานะ ข้อต่อมาคือ เรามีคุณค่าแก่การได้รับความรักความเคารพนะครับแล้วก็ ต่อมาคือเรามีความสามารถมากพอที่จะบรรลุที่ต้องการได้ครับนะฮะ ต่อมาข้อ 9 ครับ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ ทุกคนก็เป็นเหมือนกันนะต่างก็ เราก็เป็นมนุษย์ที่พยายามหาทางใช้ชีวิตนะฮะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณเจออะไรก็ตามติดขัดนะ อย่ากลัวครับที่จะขอความช่วยเหลือเมื่อคุณต้องการอันนี้ก็ทำให้ ปล่อยวางนะคือบางทีเราเนี่ยชอบคิดว่า โลกเนี่ย มันเป็นเรื่องส่วนตัวกับฉันนะความจริงไม่ใช่หรอกนะฮะ ทุกคนก็เจอเรื่อง แบบนี้เหมือนกันแหละ ดังนั้นเนี่ยอย่าคิดว่าเป็นเรื่องส่วนตัวครับพยายาม ขอความช่วยเหลือคนอื่นครับบางคนเนี่ยบางทีเรื่องที่คุณเจอเนี่ยคนอื่นอาจจะผ่านมาแล้วก็ได้หรือคนอื่นอาจจะสามารถที่จะช่วย support คุณได้เช่นกันนะครับ สุดท้าย ชีวิตคือของขวัญนะครับ จงถนอมมันนะครับ ใช้ชีวิตแต่ละวันให้เต็มที่แล้วก็ใช้โอกาสที่มีให้เป็นประโยชน์สูงสุดนะครับก็เป็นลักษณะของการอยู่กับปัจจุบันนะแล้วก็พอใจสิ่งที่คุณมีอยู่ครับถ้าคุณทำได้ทั้งหมดนะผมว่ามัน สร้างพลังเชิงบวกเลยนะใช่ไหมว่า ข้อแรกคือคุณไม่ใช่ความคิดเนี่ย ถ้าคุณไม่เอาความคิดมาเป็น เหมือนกับให้มันควบคุมคุณได้นะโอ้ เลือกที่จะรู้ว่าความคิดคุณสามารถควบคุมได้นะแล้วก็ ความคิดคุณเลือกได้จะเป็นยังไงนะบวกแน่นอนครับแล้วก็ ความรู้สึกเช่นกันนะความรับผิดชอบ แยกแยะสิ่งที่คุณควบคุมได้ไม่ได้แล้วก็ รู้ว่าเอ้ยความรู้สึกผิดมันก็โอเคนะมันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรนะแล้วก็เห็นค่าตัวเองครับคู่ควรกับความรักแล้วก็ ศรัทธาตัวเองว่าสามารถทำได้แน่นอนครับตั้งใจทำได้แน่นอนครับ อย่าด้อยค่าตัวเองแล้วก็ เวลาที่คุณมีปัญหานะคุณสามารถขอความช่วยเหลือคนอื่นได้นะและสุดท้ายคือ ชีวิตคุณเนี่ย เป็นของขวัญนะเว้ยจง รู้สึกดีตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองมีค่าแล้วก็นะฮะ เต็มใจที่จะใช้ให้มันมีประโยชน์สูงสุดนะครับโอ้เล่มนี้ดีนะครับก็แนะนำให้ลองไปอ่านดูนะครับ เจอกันคลิปหน้าเนาะสวัสดีครับ